That. But fuck who you want and fuck who you like. Dance hall life, there's no end in sight. Twinkle, twinkle, little star. Now everybody let me hear you say right, right, right. Go spend all your money 'cause today payday. And if you a G, you a G, G, G. My name is Onika, you can call me Nikki. Get on the floor, floor, like it's your last chance. If you want more, more,
อิ่มสบายสไตล์เจ
then here I am. Starship.
เอาละคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับรายการอิ่มสบายสไตล์เจนะครับได้มาตระเวนชิมกันถึงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องมาสักการะไหว้ครูบาศรีวิชัยกันก่อนนะครับโอ้ยมานี่ไม่ไหว้ไม่ได้เลยนะครับน่าเอาฤกษ์เอาชัยกันสักหน่อย
She was such a pretty girl with glowing eyes and yellow
ว้าวนี่
Hey, hey, hey. Stars are in a summer night. She's wishing that
วันนี้รายการอิ่มสบายสไตล์เจนะครับเดินทางขึ้นเหนือครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ตลอดทั้งเดือนนี้ทางรายการของเราขอนำเสนอความงดงามของดินแดนล้านนา วัฒนธรรม และรสชาติของอาหารแบบสไตล์ของคนเมืองมานำเสนอกันครับ
Reminds me chasing, chasing a bullet.
สำหรับครั้งแรกในการเดินทางมาเยือนที่นี่นะครับเราก็ต้องมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเชียงใหม่นั่นก็คือครูบาศรีวิชัยก่อนที่จะเดินทางต่อไปกราบสักการะพระธาตุดอยสุเทพบนหนทางขาขึ้นอันชันและคดเคี้ยวนะครับแต่ก็คงจะฉุดแรงศรัทธาของนักท่องเที่ยวไม่ได้วันนี้ทางทีมงานอิ่มสบายสไตล์เจได้มีโอกาสมานมัสการพระธาตุดอยสุเทพทริปนี้จึงเป็นทริปที่อร่อยและก็เป็นทริปที่อิ่มบุญและอิ่มสุขกันแน่นอนเรามาตามไปพร้อมกับคุณเจจินไตกันได้เลยครับคุณผู้ชม
ด้านในเลยครับวันนี้มาถึงเชียงใหม่ มาถึงเชียงใหม่นะฮะต้องขึ้นไปด้านบน ตามผมมาเลยคุณผู้ชม ว้าบ ชวับวับวับ มาเชียงใหม่นะครับก็ต้องมาดอยสุเทพเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปสักการะพระธาตุข้างบนกันนะฮะ อีกไม่ไกลครับนี่ นิดหน่อยนิดหน่อย
เห็นบันไดนาคที่สูงชันริบๆแบบนี้นะครับยังไงยังไงก็คงจะต้องปีนไปให้ถึงตัวพระธาตุให้ได้งานนี้บุญใครก็บุญใครกันล่ะครับมาถึงที่แล้วอย่ากลัวความชันและก็อย่ากลัวความสูงต้องปีนป่ายไปให้ถึงขั้นสุดท้ายของบันไดให้ได้ ผ่านไปแล้ว15 นาทีนะครับคุณเจของเราก็ยังไม่แสดงทีท่าอาการเหนื่อยหอบให้เห็นแต่อย่างใดแต่ว่าทีมงานแล้วก็ตากล้องของเราสิครับมีการหอบแฮกๆเป็นระยะระยะแม่ท่าทางจะไปไม่ไหว แต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าใจสู้สักอย่างและก็อยากจะได้ภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมดังนั้นเราจึงกัดฟันดั้นด้นไปจนถึงตัวพระธาตุดอยสุเทพอันงดงามวิจิตรบรรจงกันเลยล่ะครับ ดูคุณเจตั้งอกตั้งใจในการกราบขอพรพระจริงๆเลยนะครับเมื่อขอพรจากพระธาตุดอยสุเทพเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่จะทักทายคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการสักทีละครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอิ่มสบายสไตล์เจครับ รายการที่พาคุณผู้ชมไปชิมอาหารอร่อยนะครับบรรยากาศดีๆ ซึ่งแต่ละร้านที่เราแนะนำเนี่ยต้องมัดใจคุณผู้ชมได้เป็นอย่างแน่นอนครับ และวันนี้นะครับเราตะลุยกันมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ครับที่ผมยืนตอนนี้อยู่ที่ดอยสุเทพครับ ก่อนที่เราจะไปชิมอาหารกันนะฮะเราต้องแวะมาสักการะพระธาตุที่ดอยสุเทพก่อนนะฮะเอาว่าตามผมมาเลยครับตอนนี้เลย
เดี๋ยวพักหายเหนื่อยกันก่อนจะกลับมาพบกันในช่วงหน้าแล้วมาดูกันสิว่าคุณเจจะพาไปพบกับร้านอาหารขึ้นชื่อร้านไหนของเมืองเชียงใหม่สักครู่เดียวแล้วกลับมาเจอกันครับ
เอาละคุณผู้ชมครับช่วงคุยสบายสไตล์เจวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับและร้านที่ผมจะแนะนำคุณผู้ชมในวันนี้นะครับก็คือร้านนี้แหละครับร้านคุ้มขันโตกนะฮะเขาบอกว่าเป็นที่นิยมในเมืองเชียงใหม่มากๆเลยและตอนนี้ผมก็อยู่พี่อ้อยนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากให้พี่อ้อยนะครับช่วยเล่าถึงประวัติของ คุ้มขันโตกนี้ให้ฟังได้ไหมครับ
อ๋อค่ะก็คุ้มขันโตกเนี่ยก่อตั้งโดยคุณวัชระนะคะซึ่งเป็นชาวเชียงใหม่ก็เปิดมาได้ประมาณ10ปีแล้ว
ครับ กี่ปีนะฮะ
10ปีค่ะ
10 ปีแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะก็คือท่านก่อสร้างเนี่ยต้องการที่จะอนุรักษ์ความเป็นล้านนาให้คนรุ่นใหม่ๆได้เห็นในลักษณะการทานของอาหารขันโตกแล้วก็รูปแบบการแสดงที่เป็นแบบล้านนาค่ะ
ครับ ครับผมโหถือว่าที่นี่แบบเนื้อที่นี่ต้องใหญ่มากๆเลยนะพอเข้ามาเมื่อกี้นี่แบบถ้าไม่ได้มาด้วยกันนี่หลงแน่นอนเนื้อที่มีกี่ไร่ครับ
ทั้งหมด14ไร่ค่ะ
14 ไร่ใช่ไหมฮะแล้วแบ่งเป็นโซนอะไรยังไงบ้างครับสมมุติตั้งแต่เราเริ่มเข้ามาเราเจอลานจอดรถก่อน
ค่ะ ใน ใช่ค่ะ
แล้วก็เดินเข้ามาใช่ไหมฮะ
ค่ะเจอมาก็คือเราจะจำลององค์สามกษัตริย์มาให้เป็นที่เคารพสักการะของลูกค้าที่มาเยือนกับพนักงานไว้
ใช่ ครับ
สักการะบูชานะคะแล้วก็แยกมาฝั่งนี้ที่เรานั่งกันจะเป็นในส่วนของลานขันโตกค่ะ
ครับผม ร้านขันโตกนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราจะสร้างสถาปัตยกรรมเป็นสองแบบในส่วนที่เป็นคุ้มนะคะสังเกตจากแป้นไม้ค่ะตรงนี้เราจะเรียกว่าคุ้ม
<coughs> แป้นไม้เราเรียกว่าคุ้มใช่ไหมฮะโอเคครับผม
ใช่ค่ะจะเป็นลักษณะของที่อยู่ของชนชั้นสูงในสมัยโบราณค่ะ
ครับผม
แล้วก็ส่วนฝั่งด้านนู้นที่เป็นกระเบื้องแป้นเกล็ดก็จะเรียกเรือนไทยค่ะ
เรือนไทยครับผมโอ้
ใช่ค่ะ เราก็จะแยกเป็นหลายส่วนไว้รองรับลูกค้าในเทศกาลต่างๆ
ครับผม ครับแล้วทำไมถึงชื่อว่าคุ้มขันโตกอะฮะพี่อ้อย
ที่สร้างเพราะว่าคุ้มขันโตกเนี่ยเมื่อก่อนก็คือจะเป็นที่อยู่ของชนชั้นสูงเพราะฉะนั้นก็คือจะจำลองให้เห็นว่าชาวเชียงใหม่เนี่ยมีลักษณะที่อยู่อาศัยที่เป็นกว้างขวางแล้วก็ โอโถงค่ะ
ครับผมโอเคเราเดินมาเข้ามาเจอด้านนี้ผมเห็นแล้วมีแบบเป็นเหมือนซุ้มแบบใหญ่มากเป็นอาคารตรงด้านนู้นนะพี่
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคืออะไรฮะ
ตัวนั้นเป็นอาคารที่เราจะก่อสร้างใหม่ค่ะคุ้มคำค่ะ
ครับ คุ้มคำโอเค
ค่ะจะเป็นไว้รองรับลูกค้าแล้วก็จัดประชุมค่ะนานาชาติใช่ค่ะ
จัดประชุมได้ด้วยใช่ไหมฮะโอเคเราอันนี้จะเป็นเหมือนโซน outdoor นะและที่พี่พาผมไปเดิน
ใช่ค่ะจะเป็น outdoor
survey ตรงด้านนู้นน่ะเรือนอะไรลีลาวดีเอ้เรือนอะไรนะ
ในส่วนนั้นจะเป็นเรือนไทยพับพาค่ะกลางวันก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติแล้วก็ตอนเย็นก็จะเป็นสำหรับงานเลี้ยงงานสังสรรค์ค่ะ
ไทยพระพา ครับ ครับผม
แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น outlet เล็กๆสำหรับตัวที่เป็นลานกล้วยไม้ตรงนั้นก็จะเป็น open air ค่ะ
อ่า โหถือว่าครอบคลุมมากเลยนะมีหลายบรรยากาศให้ลูกค้าได้เลือกชมมากๆเลยอย่างนี้เราถือว่าเราเรียกว่าเป็นสไตล์ล้านนาไหมฮะสไตล์ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ คือ สไตล์ทั้งหมดเนี่ยต้องแจ้งนิดนึงว่าคุณวัชระก่อสร้างขึ้นเนี่ยเน้นความเป็นล้านนาแต่ว่าผสมในส่วนที่เป็นแนว
ครับ
modern แต่ไม่ทิ้งความเป็นล้านนา
ครับ ครับผมได้อ่านประวัติคร่าวๆคุณผู้ชมมาเขาบอกว่าที่คุ้มขันโตกนี่นะฮะเปรียบเสมือนเป็นห้องรับแขกของจังหวัดเชียงใหม่เลยใช่ไหมฮะคือทำเพื่อที่แบบว่าอยากจะตอบแทน
ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่คืนโดยที่ว่าคุณวัชระเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนเชียงใหม่อยู่แล้วใช่ไหมฮะโอ้โหแล้วไอเดียของสิ่งต่างๆเหล่านี้มายังไงฮะพี่อ้อยทราบไหมฮะ
ใช่ค่ะ วัชระกันตานนท์ค่ะ คือท่านเป็นคนเชียงใหม่โดยกำเนิดเลยค่ะเพราะฉะนั้นท่านก็จะชอบสิ่งที่เป็นล้านนาเลยแล้วทีนี้โดยความคิดท่านก็คืออยากให้พื้นที่เนี่ย
ครับ
มีคนในพื้นที่มาทำงานในนี้ด้วยแล้วก็ให้คนรุ่นหลังเพราะว่าถ้าถามคนสมัยใหม่เดี๋ยวนี้บางคนก็จะไม่รู้จักว่าขันโตกคืออะไรความหมายแปลว่ายังไงลักษณะการทำขันโตกคืออะไรนะคะท่านก็เลยสร้างไว้ค่ะ
อ่า ใช่ ใช่ ครับผม แล้วอย่างถ้าอย่างนั้นอย่างสไตล์ของอาหารนะครับพี่อ้อย
ค่ะ
สไตล์อาหารนี่คือแน่นอนต้องเป็นอาหารขันโตกแน่นอนหรือว่ามีหลากหลายสไตล์ให้เราเลือก
ในขันโตกเราเนี่ยจะเป็นอาหารที่เรา fix ไว้เลยนะคะ แต่ว่าจะมี3รูปแบบให้ลูกค้าเลือก
อ่า มีอะไรบ้างครับ
ในส่วนที่เป็นขันโตกปกตินะคะ
ครับ
ก็จะมีน้ำพริกหนุ่ม
ครับผม
น้ำพริกอ่อง
ครับ
แคบหมู
อ่า
ผัดผักรวมนะคะหมี่กรอบ ไก่ทอด แล้วก็ฮังเลหมูค่ะ
อันนี้จะมาเป็นชุดเลยใช่ไหมฮะ
จะมาเป็นชุดเสิร์ฟในโต๊ะค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ก็คือพนักงานจะคอยเติมให้ ก็คือลูกค้าที่มาใช้บริการก็คือไม่ต้องลุกเติมเอง
เออ ท่านละ590
590 บาท
โอ้โหคุ้มค่ามากเลยมีขนมมีอะไรครบด้วยฮะทานได้เรื่อยๆเลยแล้วจำกัดเวลาไหมครับอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ มีทานได้เรื่อยๆค่ะ ก็คือเปิดให้บริการ6 โมงครึ่งจนถึง3 ทุ่มค่ะ
ถึง 3 ทุ่มโหแค่นี้ก็อิ่มแล้วอ่ะ <laughs> ทานไม่ทันเอ้ยหมายถึงว่าทานจนเหลือแล้วอะนะฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะทานไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็พร้อมชมการแสดงของเราไปด้วยค่ะ
โอเค แล้วนี่ความแตกต่างของ3ชุดเมื่อกี้คือชุดแรก
ใช่ค่ะชุดที่สอง
และชุดที่ 2ชุดที่ 3ความแตกต่างคืออะไรครับ
ตอนนี้ของเราก็จะเป็นในส่วนของลูกค้าที่เป็นทาน vegetarian หรือมังสวิรัติค่ะ
โอ้ดีครับโอ้ใช่เลย
ก็จะมีให้รองรับ แล้วก็สุดท้ายสำหรับชาวมุสลิมค่ะ
ฮะ อ๋อมีมุสลิมด้วยผมเห็นมีได้ครับ
ใช่ซึ่งตอนนี้ ได้รับรองฮาลาลเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วเมื่อกี้ได้ดูประวัติคร่าวๆ
ค่ะ
ได้รับรางวัลอะไรบ้างนะครับ
ตัวล่าสุด
เป็นเหมือนเป็นอาหารเป็นร้านของเมืองเหนืออันดับหนึ่งใช่ไหม
อาหาร ใช่กินนารีค่ะ
กินนารีครับผม
ใช่ค่ะที่เดียวในจังหวัด ภาคเชียงใหม่แล้วก็แห่งเดียวในภาคเหนือค่ะ
เชียงใหม่ ในภาคเหนือเลยใช่ผมโอ้โหอลังการมากคุณผู้ชมถ้ามานี่ผมว่าทุกคนต้องแบบ เห็นความอลังการแบบตระการตามากเลยทีนี้มาพูดถึงเรื่องโชว์บ้างนะครับเพราะถือว่าเป็นกิมมิคสำคัญเลยล่ะว่าตรงเนี้ยคือลานโชว์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือการโชว์การแสดงนี่คือจะเป็นโชว์เกี่ยวกับประเภทอะไรบ้าง
โชว์ของเรานี่คือก็จะรวมกันหลาย ๆ ภาคมารวมกันนะคะให้ลูกค้าได้เห็นได้ชมศิลปะวัฒนธรรมของเราค่ะแต่ละภาค
ครับ ครับผมเช่นอะไรอันนี้คือจะเป็นรอบใช่ไหม
มีรอบเดียวค่ะก็คือของเราในส่วนที่แจ้งไปก็คือทานอาหาร6
รอบเดียว
โมงครึ่งการแสดงก็จะเริ่มที่1
ครับ
ทุ่ม 45จนถึง3 ทุ่ม
ครับผม
ค่ะ
แล้วโชว์ประมาณนี้ผมนึกไม่ออกเลยอ่ะพี่อ้อยช่วย
โชว์ชุดแรกเนี่ยของเราก็จะเป็นชุดอลังการเลยก็จะเป็นขบวนบูรณะสโตกล้านนาค่ะ
ครับ
ปกติเนี่ยการแสดงชุดเนี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือจะไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองค่ะ
อ่า ครับ
ชนชั้นสูงที่เข้ามาก็คือเราก็จะต้อนรับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่ให้การมาเยือนของเราค่ะก็เป็นการต้อนรับแขกทุกท่านที่มาเยือน
ฮะ ครับผม โหชั่วโมง15 นาทีนะโชว์หนึ่งนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอเราโชว์ต้อนรับแขกปุ๊บแล้วมีโชว์อะไรต่อไหมฮะ
เราก็จะรันไปก็จะมีในส่วนของนกกิงกะลากับตัวโต
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีหนุมานจับนาง
ฮะ
มีฟ้อนดาบค่ะมีเซิ้งกระโปค่ะ
โอ้โห
ตีกลองสะบัดชัยซึ่งตัวนี้เราก็ได้รับรางวัลมาค่ะ
ได้รับรางวัลเหมือนกันใช่ไหมฮะโอ้โหแล้วอย่างนี้ประเภทของกลุ่มลูกค้าที่มาที่นี่เป็นลูกค้า
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ยชาวต่างชาติไหมหรือว่าคนไทย
ก็คือ ต่างชาติด้วยแล้วก็มีคนไทยด้วยในส่วนของเป็น เด็กนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการมาเรียนรู้วัฒนธรรมแบบล้านนาเลยว่าทานขันโตกยังไงหน้าตาเป็นยังไงอะค่ะ
ครับผม ครับผมโอ้โหซึ่งเราก็จะโชว์ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะเป็นที่เดียวเลยไหม
ใช่ค่ะ ที่เดียวตรงกลางลานนี่เลยค่ะการแสดงแต่ว่าของเราจะแตกต่างจากที่อื่นนิดนึงก็คือเราจะแสดงก็คือถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยจะหันให้ท่านผู้ชมเห็นสี่ทิศเลย
ตรงกลางลานนี้ โอ้
ค่ะก็คืออยู่มุมไหนก็สามารถเห็นการแสดงได้เลย
สี่ทิศเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะนักแสดงเราค่อนข้างเยอะค่ะ50
50 คนเลยนะฮะแล้วอย่างบนเวทีอะครับ
ใช่ค่ะ บนเวทีก็หันหน้าออกนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือลูกค้าที่มาสามารถนั่งมุมไหนเห็นหมดเลย
พี่อ้อย โอ้ โหจุคนได้กี่คนครับเนี่ยโชว์ต่อรอบ
ในส่วนของลานขันโตกเนี่ยเฉพาะลูกค้าที่เรารองรับได้ประมาณ800ท่านค่ะ
800เลยเหรอฮะ
ค่ะยังไม่รวมพื้นที่อื่นๆนะคะ
โหใช่เพราะเห็นผมอ่านโบรชัวร์เมื่อกี้เห็นมีห้องนู้นห้องนี้มีรับรองแขกได้หลายๆร้อยรวมๆกันทั้งหมดนี่เป็นหลายพันเลยไหม
ค่ะ ค่ะ เป็นพันประมาณ1,600ที่นั่งค่ะ
1,600ที่นั่งเลยนะครับโอ้โหอลังการมากเลยดีฮะเดี๋ยวคงมีโอกาสได้ดูโชว์ด้วยนะฮะแล้วก็ทานข้าวไปดูโชว์แล้วร้านเปิดปิดกี่โมงครับที่นี่
ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ ในส่วนของกลางวันที่แจ้งไปในส่วนที่คุณเจดูตรงนั้นจะเป็นอาหารกลางวันนานาชาติก็ตั้งแต่ 11 โมงจนถึงบ่าย 2
ครับ
ส่วนถ้าลูกค้าอยากเห็นในส่วนของเป็นอาหารล้านนาพร้อมการแสดงก็ตั้งแต่ 6 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่มค่ะ
อืมโอ้โหแล้วอย่างมีการที่เรามีทีมงานหรือว่าพนักงานนี่แล้วอย่างพนักงานที่นี่มีเยอะไหมฮะเยอะมากแน่เลย
เยอะค่ะในส่วนก็คือทั้งต้อนรับแล้วก็ดูแลในส่วนของการให้บริการด้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ
ครับผม แล้วอย่างนี้เรามีวิธีการ บริหารจัดการยังไงอะครับเพราะว่าโอ้โหด้วยบุคลากรน้องๆเยอะมากเยอะแยะมากมายทำไงให้ทั่วถึงอะฮะ
ค่ะ ก็คือเราจะมีการอบรมพนักงานก่อนแล้วก็ประชุมในส่วนของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการว่าส่วน
ครับ
แต่ละส่วนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยมีลูกค้าสัญชาติไหนบ้างที่แพ้อาหารอะไรเงี้ยค่ะเพราะเราค่อนข้างจะ
อ๋อ
strict กับตรงนี้มากค่ะ
ครับผมแล้วเรื่องรสชาติอาหารล่ะครับเอออาหารสไตล์อาหารยังไงก็แค่เหนือเลยใช่ไหมที่
แล้ว ใช่ก็จะเป็นที่แจ้งไปแต่ว่ารสชาติเราจะเป็นรสชาติกลางๆค่ะก็คือทั้งชาวต่างชาติที่มาทานส่วนใหญ่ก็ชอบกัน
ครับครับ ครับผมถ้าอย่างนั้นมาถามถึงเรื่องอาหารนะถามถึงเรื่องเชฟบ้างเพราะผมสังเกตว่าร้านอาหารส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาเปิดร้านกันมาเนี่ยปัญหาที่เขาเจอเยอะที่สุดเลยคือเรื่องการที่ต้องเปลี่ยนพ่อครัวบ่อยอะไรเงี้ยแล้วมันจะทำให้รสชาติของเราเนี่ยไม่เสถียรไม่นิ่งและมีวิธีการคุมรสชาติอาหารหรือ
ค่ะ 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 ค่ะ
ปัญหาอย่างนี้ยังไงฮะ
ของเรานี่ต้องเรียนก่อนนิดนึงว่าทุกคนที่ทำงานเนี่ยทำมาพร้อมตั้งแต่ขันโตกเริ่มเปิดให้บริการก็คือแม่ครัวเนี่ยก็อายุงานก็10 ปีก็คืออยู่กันมายาวนานนะคะ
10 ปี ครับ
ก็คือทำงานกันด้วยใจแล้วก็อยากให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีค่ะ
ครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความงดงามแล้วก็สิ่งดีๆนะครับจากคุ้มขันโตกเดี๋ยวช่วงหน้าเมนูจานเด็ดเราจะตามเข้าไปชมวัฒนธรรมและก็การแสดงของคุ้มขันโตกรวมทั้งอาหารอร่อยๆแบบพื้นเมืองแบบชาวล้านนากันเลยทีเดียวนะครับพักสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ